ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝนและหล่อเทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดศุขเกษมธรรมิการาม ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และร่วมถวายผ้าอาบน้ำฝนและถวายเทียนพรรษาแก่พระภิกษุจำนวน สิบสอง วัด ในวันพุธ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง เก้า หก สอง อานิสงส์แห่งการถวายผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียนทำให้สว่างไสวรุ่งเรืองผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดีเจริญไปด้วยมิตรบริวารย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสวเมื่อลาลับโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติสวรรค์หากมีบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุคือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน